สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องคุยเล่นกับป้านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องพลังจิตของหลวงปู่มั่นกันค่ะ คราวหนึ่งหลวงปู่ฝั้นท่านได้เล่าว่า ท่านได้ติดตามหลวงปู่มั่นไปกับพระอาจารย์อีก 2-3 รูป เดินทางเที่ยวธุดงค์ไปในตามแนวป่าเขา จนกระทั่งถึงเวลาเย็น หลวงปู่มั่นท่านว่าจะพาหมู่คณะไปพักแรมยังอีกสถานที่หนึ่ง แต่ติดที่ว่าสถานที่แห่งนั้นมีลำน้ำใหญ่ขวางกั้นอยู่ มองไปมองมาก็ไม่เห็นมีชาวบ้านเลยแม้แต่คนเดียว เหตุที่มองหาชาวบ้านก็เพราะว่าจะได้อาศัยเรือของชาวบ้านข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สุดท้ายหลวงปู่มั่นท่านจึงได้ปลีกตัวไปอีกทางหนึ่ง สักพักเดียวเท่านั้นหลวงปู่ฝั้นและคณะก็ได้เห็นเรือข้ามฟาก เป็นเรือของชาวบ้าน พายเข้ามาหาคณะพระภิกษุ แล้วก็ขันอาสาที่จะพาข้ามฟากไป โดยทีแรกนั้นหลวงปู่ฝั้นท่านก็ไม่กล้า ทำท่ารีรีรอรอ เพราะหลวงปู่มั่นท่านยังมาไม่ถึง แต่คนที่แจวเรือก็บอกว่า ไม่เป็นไรให้รีบไปก่อนเถอะ เพราะว่าเวลานี้ใกล้จะพลบค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมืดจนเกินไป ส่วนหลวงปู่มั่นนั้น ค่อยวกเรือกลับมารับอีกรอบนึงก็ยังได้ ทำให้หลวงปู่ฝั้นและคณะออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ต่อมาเมื่อหลวงปู่ฝั้นและคณะได้ไปถึงฟากฝั่งกระโน้นแล้ว ในระหว่างที่กำลังรอเรือให้หวนกลับไปรับหลวงปู่มั่นนั่นเอง ปรากฏว่าหลวงปู่ฝั้นและคณะ ก็ได้เห็นหลวงปู่มั่นนั่งยองๆซักผ้าอาบน้ำฝนอยู่ และนำผ้าอาบน้ำฝนนั้นบิดน้ำออกมา หลวงปู่ฝั้นท่านจึงรู้ได้ทันทีว่า ชายผู้แจวเรือเมื่อตะกี้ก็คือหลวงปู่มั่นนั่นเองค่ะ หลวงปู่ฝั้นท่านก็เลยว่าหลวงปู่มั่นนั้น ตอนที่เดินหายไปจากกลุ่ม คงจะเอาผ้าอาบน้ำฝนมาเสกให้เป็นเรือ พาคณะสงฆ์ข้ามฟากมา เสร็จแล้วจึงมานั่งเอาผ้าอาบน้ำฝนบิดน้ำออก เรื่องฌาน เรื่องบารมีวิสัยนี้ ท่านว่าเป็นอจินไตย บางครั้งรู้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ฟังฟังไปเอาให้เกิดแค่ความศรัทธา แต่อย่าไปหมกมุ่น อย่าไปงมงาย เพราะถ้าเลยสมัยกึ่งพุทธกาลมาแล้วนี้ พระซึ่งปฏิบัติดีจะค่อยๆหมดไปทีละน้อย จนแทบจะไม่เหลือเลยล่ะค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของหลวงปู่ชอบฐานสโมกันอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อท่านอยู่ที่วัดห้วยน้ำริน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้สังเกตเห็นชาวบ้านอยู่คนหนึ่ง แม้ว่าการแต่งกายจะดูละม้ายคล้ายกับชาวบ้านทั่วไป แต่ก็ดูภูมิฐาน และดูสำรวมมากกว่าชาวบ้านทั่วๆไป มีดอกไม้ อาหารข้าวหวานมาถวายพระทุกวัน แม้ว่าอาหารนั้นจะดูเป็นอาหารพื้นเมืองธรรมดาธรรมดาที่ชาวบ้านเขาถวายกัน แต่ท่านก็ได้สังเกตว่าระยะนี้ อาหารบางอย่างได้มีรสชาติพิเศษพิเศษดูแปลกออกไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาหารที่มีรสชาติพิเศษพิเศษแตกต่างจากอาหารของชาวบ้านธรรมดาธรรมดานั้น ใช่ของชายผู้นี้หรือไม่ เพราะเมื่อพระรับถวายจังหันแล้ว ท่านก็จะมาเทรวมๆกันใส่บาตร ท่านก็จะฉัน โดยที่ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกรับฉัน หรือไม่ฉันอาหารของผู้ใดเป็นพิเศษนะคะ พอเห็นหลายครั้งหลายหนเข้า ท่านจึงได้โอภาปราศัยสอบถาม ว่าคนนั้นคนนี้ทำไมไม่เห็นมา เป็นญาติของใคร เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันเนาะ ท่านมาคราวก่อนๆนี้ก็ไม่เคยได้เห็นหน้า ญาติโยมที่เคยได้อุปถากท่านในครั้งก่อนๆนั้น พอท่านถามก็รู้ได้ทันทีว่าหมายถึงใคร แต่ก็ไม่มีใครสามารถตอบได้เลยว่าชายผู้นี้เป็นลูกเต้าเหล่าใคร และมาจากไหนกันแน่ คนนั้นก็นึกว่ามากับคนนี้ คนนี้ก็นึกว่ามากับคนโน้น ก็เลยไม่มีใครได้สอบถามใคร จนกระทั่งหลวงปู่ชอบท่านถามถึง ครั้งสุดท้ายที่หลวงปู่ท่านได้พบกับชายปริศนาคนนั้น จึงได้ถามว่าบ้านโยมอยู่ที่ไหน ชายผู้นั้นจึงตอบแก่หลวงปู่ว่า บ้านโยมอยู่แถวนี้เองขอรับ เขาตอบแบบยิ้มยิ้ม แล้วค่อยๆคลานเข่าถอยหลังไป รอให้พระฉันอาหารเสร็จ ซึ่งเป็นปกติธรรมเนียมที่ทำสืบต่อกันมา ปกติแล้วในเวลาที่รอพระท่านฉันอาหารอยู่ ชาวบ้านก็จะนำอาหารที่เหลือจากพระฉันเทใส่บาตรรวมๆกันไว้ แจกจ่ายกันไปให้ทั่วๆ แต่ว่าชายคนนั้นกลับนั่งเฉย ไม่ได้นั่งร่วมรับประทานอาหารกับใคร ได้แต่นั่งสำรวมอยู่เฉยๆ อยู่เพียงลำพัง ดังนั้นหลวงปู่ชอบท่านจึงได้สังเกตอยู่อย่างเงียบๆ ทำท่าทางไม่รู้ไม่ชี้ หลังจากที่ท่านฉันอาหารเสร็จแล้ว จึงให้พรแก่ญาติโยม จึงได้สังเกตเห็นผู้ชายคนนั้น เก็บของและเดินจากไปเงียบๆ หลวงปู่ท่านตามไปดู ปรากฏว่าเห็นชายคนนั้น เดินหายตัวลงไปในสระน้ำหน้าวัดนั่นเองค่ะ หลวงปู่ชอบท่านยังได้เล่าอีกว่าพญานาคนั้นเป็นเทวดาจำพวกหนึ่งนะคะ สามารถแปลงกายเป็นอะไรต่างๆก็ได้ โดยพญานาคนั้นได้เล่าให้หลวงปู่ชอบฟังว่าที่มานั้นไม่ได้ต้องการอะไร เพียงแต่นิสัยพญานาคนั้นมีความเคารพในผู้ทรงศีลทรงธรรม และพญานาคก็ยังปรารถนาในการบำเพ็ญทานศีลภาวนาเหมือนกันกับมนุษย์ และยังกล่าวอีกว่าปกติแล้วกลิ่นกายของมนุษย์นั้นจะเหม็นมากๆ แต่กลิ่นตัวของหลวงปู่ชอบนั้นหอม หอมทวนลม หอมไปไกล เป็นกลิ่นศีลบริสุทธิ์ของหลวงปู่ชอบ พญานาคก็เลยอยากมาทำบุญเพื่อเพิ่มพูนบุญบารมี ให้มากมายเพิ่มขึ้น สืบต่อไปค่ะ ต่อมาหลวงปู่ท่านก็ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของการแปลงกายของพญานาค ซึ่งท่านได้ประสบพบมาหลายครั้งหลายหน พญานาคเล่าให้ฟังว่าเรื่องการแปลงกายนั้นง่ายมากๆ จะให้เป็นอย่างไรก็แค่คิด จึงเนรมิตกายให้หลวงปู่ดู โดยมีคำเตือนว่านี่เป็นเพียงภาพในนิมิต หรือไม่ก็ภาพมายาอย่างที่เราเข้าใจ โดยแปลงกายให้ดูเป็นเด็กบ้าง เป็นหนุ่มบ้าง ประเดี๋ยวก็กลายเป็นคนแก่งักงัก ให้หลวงปู่ดูบ้าง ประเดี๋ยวก็กลายเป็นหญิงสาว สักพักก็กลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ แปลงเป็นสัตว์ตัวเดียว สองตัว หรือหลายๆตัวได้อย่างช่ำชอง แล้วแต่ใจจะปรารถนา บางครั้งก็มาคนเดียว บางครั้งก็พาพวกมาด้วย เหมือนอย่างคราวหนึ่ง ท่านได้พบกับพญานาคสองผัวเมีย แต่งตัวอย่างคนโบราณ ทรงเครื่องจักรพรรดิ บางครั้งก็พาไพร่พลบริวารมาด้วย เป็นต้นค่ะ ถ้าชอบเรื่องที่ป้าเล่า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ